สวัสดีค่ะเหล่าสมาชิกของ JoinAndCoin โหวันนี้ ทำงานเยอะค่ะ เหนื่อยด้วยแบบโอ้ล้าไปหมดง่วงด้วยค่ะ แต่วันนี้เนี่ยนะคะ มีคนเอาเรียกว่าเป็นเคล็ดลับและตัวช่วยมาให้ส้มเขาบอกว่าอาการทั้งห่วงต่างๆให้เรารู้สึกเพลีย รู้สึกไม่ค่อยสดชื่นจะดีขึ้น เพราะว่าวันนี้เรามีนี่เลย รักมากๆเลยค่ะ JC Energy Drink ค่ะ นี่เป็นเรียกว่าเป็นเครื่องดื่มละกันเนาะ เป็นเครื่องดื่มที่เพิ่มความสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะคะ เป็นเครื่องดื่มธรรมชาติเลยนะ ไม่มีคาเฟอีน เพราะฉะนั้นเนี่ยปลอดภัยแน่นอนและสามารถดื่มได้ทุกเพศทุกวัยที่สำคัญเขาบอกว่าอร่อยด้วย ส่วนผสมต่างๆก็จะมีนะคะเป็นเครื่องดื่ม อันนี้ส่วนผสมเนาะ ก็จะเป็นเครื่องดื่มน้ำองุ่นขาวกลิ่นผลไม้รวมค่ะ แล้วก็มีวิตามินด้วยนะใน JC Energy Drink ค่ะ มี B3 B6 แล้วก็ B12 เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าใครที่รู้สึกว่าวันนี้ไม่สดชื่นเลย อ่อนเพลียไม่กระปรี้กระเปร่าสามารถทานได้ทุกเพศทุกวัย ไม่ทำให้ใจสั่นอยากให้นึกถึงนี่ค่ะ ตัวช่วย JC Energy Drink โอ้ตายละขนาดยังไม่ทานก็รู้สึกว่าสดชื่นแล้วอะฉะนั้นเนี่ยแค่วันนี้เลือก JC Energy Drink รับรองว่าทั้งวันทำงานได้อย่างกระปรี้กระเปร่าจริงๆค่ะไปซื้อกันเลยละกัน แอปพลิเคชันกดดาวน์โหลดกันหรือยังคะ JC M Commerce นะคะ แล้วก็สั่งซื้อ JC Energy Drink เอาไปตุนไว้ก็ได้นะ เผื่อใครที่แบบว่าทุกๆวันเราต้องใช้แรงหรือต้องตื่นเช้าทุกวัน หรือว่าเราต้องนอนดึกอะไรประมาณนี้ก็สามารถช่วยได้ หรือว่าใครที่จะไปช้อปปิ้งอยู่แล้วก็ตรงไปเลย JC Shop ทุกสาขาทั่วประเทศและประเทศเพื่อนบ้าน แล้วเดินไปหยิบนี่ค่ะตัวเบ้อเร่อเลย JC Energy Drink รับรองว่าทั้งวันจะทำงานได้อย่างมีความสุขเพราะมีตัวช่วยดีๆแบบนี้ รับรองว่าปลอดภัยด้วยนะคะเอาล่ะวันนี้หมดเวลาของส้มและลาไปก่อนโอ้ง่วงแล้วอะเหนื่อยจังเลยอะแต่ไม่เป็นไรมีเคล็ดลับค่ะ ไปแล้วนะ เดี๋ยวไปทานก่อน รับรองว่าสดชื่นแน่นอน สวัสดีค่ะ แกะเลยดีกว่า ห้ามแกะไง